ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ครูเจี๊ยบพรพิศปินอะ นักธุรกิจศิวิไลระดับ three star นะคะ คนที่สี่ของโลกค่ะ แต่ก่อนเนี่ยครูเจี๊ยบทำธุรกิจมาหลายค่ายหลายแบรนด์ ลองผิดลองถูกมาหลายที่นะคะ แต่สิ่งที่ครูเจี๊ยบตามหาเนี่ย เขาเรียกว่า อิสรภาพของชีวิตนะคะ ไม่ได้ตามหาต้องรวยต้องเงินต้องเงินอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ครูเจี๊ยบต้องการคือคำว่า passive income เป็นรายได้ที่เราหยุดทำ แต่รายได้จะต้องไม่หยุดนะคะ วันหนึ่งครูเจี๊ยบเปิด Facebook จากการที่อยากเข้ามาค้นหาธุรกิจที่ให้ ปลายทางคือคำว่า passive ให้กับครูเจี๊ยบ ได้มาเจอไลฟ์ของครูเล็กวาสนาต้องขอขอบคุณครูเล็กมากๆนะคะ ที่ทำให้ครูเจี๊ยบคนนี้ได้พบกับโมเดลธุรกิจ ที่ตอบโจทย์คำว่า passive income ของจริงของแท้ที่ศิวิไลค่ะ ครูเจี๊ยบได้มาเข้าเรียนรู้นะคะ ช่วงแรก มาจับผิดค่ะ เข้าออฟฟิศค่ะ อยากรู้ว่าธุรกิจศิวิไลที่ครูเจี๊ยบจะเลือกทำเนี่ย ตอบโจทย์จริงไหม เป็นภูเขาที่ครูเจี๊ยบจะปีนถูกลูกไหม จะคุ้มค่ากับเวลาที่ครูเจี๊ยบจะมาจ่ายไหมนะคะ เพราะเคยจ่ายมาหลายที่แล้วนะคะ แล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังเนาะ และวันนี้ครูเจี๊ยบจ่ายเวลาให้กับศิวิไลหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนนะคะ ครูเจี๊ยบประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจระดับ three star คนที่สี่ ของศิวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดรับรายได้แบบ passive อยู่ที่ไหนเงินก็เข้า เที่ยวที่ไหนเงินก็เข้า มาเฉลิมฉลองดินเนอร์ อันสุดหรูเงินก็เข้านะคะ ไม่มีอะไรจะตอบโจทย์ได้เท่านี้แล้ว ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้จำเป็นใน แอปศิวิไลมอเท่านั้นนั่งรับรายได้นะคะ และที่สำคัญธุรกิจศิวิไลตอบโจทย์ครูเจี๊ยบในเรื่องที่ครูเจี๊ยบตามหามาทุกธุรกิจนั่นก็คือคำว่าระบบซื้อซ้ำอัตโนมัตินั่นเองค่ะ วันนี้ ครูเจี๊ยบนะคะ อยากจะฝาก คำข้อคิดไว้ให้กับพี่ๆน้องๆว่าที่มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในอนาคตอันเร็วนี้กับศิวิไล ไม่มีคำว่าช้าไปสำหรับการที่เราจะประสบความสำเร็จ ไม่มีคำว่าสายเกินไป สำหรับทุกๆชีวิต เพราะฉะนั้นครูเจี๊ยบอยากจะให้ทุกๆคนสนุกไปกับการ ค้นคว้าสนุกไปกับการลองผิดลองถูกสนุกกับการคว้าไขว่คว้าความสำเร็จ โดยเฉพาะในศิวิไลค่ะใช้ชีวิตและรับรายได้ส่งต่อให้กับผู้คนเป้าหมายของครูเจี๊ยบนะคะ ต้องสำเร็จเป็นระดับเข็มถัดไปนั่นก็คือ โฟร์ Star ค่ะ ในปีใหม่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองของขวัญปีใหม่และให้กับครอบครัวนะคะและให้กับพี่ๆน้องๆที่ร่วมเส้นทางเดินนี้ทุกทุกท่านชาวศรีวิไลทุกๆท่าน ทั้งหมดเลยนะคะและวันนี้ ครูเจี๊ยบนะคะ ขอใช้มนต์อำนาจของ แม่มดนะคะขอเสกและสาปให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมงานศิวิไลกาล่าดินเนอร์ในค่ำคืนนี้ จงสำเร็จเติบโตนะคะ partner ทุกคนเป็นระดับ five star ให้หมดทุกคนในห้องนี้นะ ขอให้บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคเติบโตไปในระดับ global สมชื่อบริษัทนะคะและมียอดเป็นพันล้านหมื่นล้านก้าวสู่ยูนิคอร์นของประเทศไทยในเร็ววันนี้